คุณเคยส่งอาหารกลางวันให้ลูกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนานาชาติทำให้ฉันช็อกจนแทบหยุดหายใจ ทุกสายตาจับจ้องที่ปิ่นโตของฉันไม่ใช่เพราะความหิว แต่เพราะบางสิ่งที่อยู่ข้างในมันไม่ธรรมดา ครูนักเรียน ทุกคนเหมือนถูกสะกดราวกับโลกหยุดหมุน คุณจะเชื่อไหมว่าแกงธรรมดากลับซ่อนความลับที่เปลี่ยนชีวิตฉันตลอดไป อยากรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อฉันเปิดฝากล่องและทุกคนเริ่มสั่นด้วยความหวาดกลัว ฉันตื่นเช้าในวันนั้น เสียงหม้อหุงข้าวดังเบาๆจากครัว กลิ่นข้าวหอมมะลิลอยขึ้นมาปะทะจมูก ฉันตักแกงเขียวหวานไก่ใส่ปิ่นโต โรยใบโหระพาสดจนกลิ่นฉุนหอมกระจาย ข้างๆยังมีหมูทอดกรอบกับน้ำจิ้มแจ่ว นี่คือมื้อกลางวันสำหรับลูกสาวที่โรงเรียนนานาชาติ ฉันอยากให้เธอได้ลิ้มรสบ้านเกิด ในขณะที่เพื่อนๆของเธอถือแซนด์วิชหรือพาสต้า เมื่อถึงโรงเรียน สนามหญ้าเขียวชอุ่มสะท้อนแสงแดดยามสาย เสียงเด็กหลายชาติภาษาหัวเราะปะปนกัน ฉันยื่นปิ่นโตให้ครูเวร เธอยิ้มพร้อมยกมือไหว้เบาๆ กลิ่นอาหารลอยออกมาทันทีเมื่อเปิดฝา ไม่กี่นาทีต่อมา ฉันเห็นครูฝรั่ง 3-4 คนเดินเข้ามาใกล้ สายตาพวกเขาจับจ้องที่ปิ่นโตอย่างประหลาด บางคนกระซิบคุยกันเป็นภาษาอังกฤษ อีกคนเอามือปิดปากราวกับไม่เชื่อสายตา แต่ร่างกายกลับเคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ฉันรู้สึกแปลกใจ หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้น ขณะที่เสียงรองเท้าครูแต่ละก้าวก้องในโถงทางเดิน ทันใดนั้น ครูใหญ่ก็มาปรากฏตรงหน้า แววตาของเขาเข้มข้นราวกับมีบางสิ่งซ่อนอยู่ เขาเอื้อมมือมาเปิดปิ่นโตด้วยตัวเอง ทุกคนเงียบกริบ กลิ่นแกงเขียวหวานพุ่งขึ้นแรงกว่าเดิม แต่บรรยากาศกลับไม่เหมือนความหอมธรรมดา มันแฝงด้วยความเงียบงันที่กดทับ ทุกสายตาจับจ้องที่อาหารราวกับต้องมน เสียงครูหญิงคนหนึ่งพูดเบาๆ เธอสั่นเล็กน้อยราวกับกลัวสิ่งที่อยู่ตรงหน้า นี่มันเหมือน หัวใจฉันหวิวลงทันที มือเย็นเฉียบราวกับถูกลมหนาวพัดผ่าน ภาพตรงหน้ากำลังกลายเป็นสิ่งที่ฉันไม่อาจคาดคิด ครูหญิงคนนั้นหยุดพูดกลางคัน ทุกคนรอบตัวหันมามองเธอเป็นตาเดียว เสียงหายใจดังสลับกับความเงียบงันที่กดทับ ฉันยืนแข็งค้าง ความรู้สึกเหมือนถูกตอกตะปูตรึงไว้กับพื้น ในใจอยากจะถามแต่ริมฝีปากกลับแห้งผากจนพูดไม่ออก ครูใหญ่ใช้ช้อนตักแกงขึ้นมาช้าๆ ไอน้ำร้อนลอยขึ้นพลิ้วเป็นหมอก กลิ่นเครื่องแกงเข้มข้นกระจายไปทั่วห้องโถง เขามองช้อนนั้นอย่างพิจารณา สีหน้าเต็มไปด้วยความสงสัย ก่อนจะหันมาสบตาฉันตรงๆ คุณทำอาหารนี้เองหรือไม่ น้ำเสียงหนักแน่นกดลึกจนขนลุก ฉันพยักหน้าช้าๆด้วยความงุนงง ทันใดนั้น ครูอีกคนก็เดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเขาซีดเผือดริมฝีปากสั่นระริก กลิ่นนี้ฉันจำได้ เขาพูดเสียงเบา ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือดในตาขาว มันคือกลิ่นที่ฉันเคยเจอในบ้านหลังนั้น เด็กนักเรียนที่ยืนใกล้เริ่มถอยหลัง เสียงเก้าอี้ลากไปกับพื้นดังเอียด บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัดและแรงกดดัน ฉันมองไปรอบๆ ภาพครูและนักเรียนที่มุงดูเหมือนเบลอและบิดเบี้ยว เสียงหัวใจตัวเองดังโครมครามในหู ครูใหญ่ยกช้อนแกงขึ้นใกล้จมูก เขาสูดลึกอย่างตั้งใจ แววตาแข็งกร้าวสั่นไหวราวกับเจอสิ่งต้องห้าม ฉันกัดริมฝีปากแน่น ความคิดตีกันวุ่นวาย มันก็เป็นเพียงอาหารไทยธรรมดา ทำไมพวกเขาต้องกลัวขนาดนั้น อยู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เป็นเสียงครูหญิงสูงวัยที่ไม่เคยออกความคิดเห็น เธอก้าวช้าๆเข้ามาพร้อมเอื้อมมือชี้ไปที่ปิ่นโต กลิ่นนี้มันไม่ใช่เพียงอาหาร น้ำเสียงเธอเย็นเยือก มันคือสัญลักษณ์บางอย่างที่เราไม่ควรเห็นที่นี่ ร่างกายฉันเย็นชืด ฝ่ามือสั่นจนแทบถือถุงผ้าไม่ไหว รอบตัวเงียบลงอีกครั้งราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ครูใหญ่หันไปมองเธอ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด นักเรียนหลายคนก้มหน้าหลบไม่กล้าสบตา แล้วทันใดนั้น เสียงกริ่งโรงเรียนก็ดังลั่น แต่แทนที่ทุกคนจะรีบกลับห้องเรียน พวกเขากลับยืนนิ่งราวกับก้าวไม่ออก ฉันยืนท่ามกลางสายตานับสิบคู่ แต่ละคู่เต็มไปด้วยคำถามความหวาดกลัวและความสงสัย ในใจเริ่มเกิดความรู้สึกประหลาดราวกับฉันกำลังซ่อนบางสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ตัว ริมฝีปากฉันสั่น อยากถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ สายตาทุกคู่ยังไม่ละไปจากปิ่นโต เหมือนมันเป็นวัตถุต้องสาป ราวกับทุกคำตอบซ่อนอยู่ในหม้ออาหารเล็กๆนั้น ครูหญิงสูงวัยก้าวมาใกล้ เธอก้มลงมองแกงเขียวหวานอย่างพินิจ แสงไฟเหนือศีรษะสะท้อนในดวงตาที่ขุ่นมัวของเธอ ฉันเคยเห็นสิ่งนี้ครั้งหนึ่ง เธอเอ่ยเบาๆแต่ชัดเจน ตอนที่หมู่บ้านแถบอีสานสูญหายไปทั้งหมู่บ้าน เสียงฮือฮาดังขึ้น นักเรียนบางคนอุทานอย่างตื่นตกใจ ครูบางคนส่ายหน้าแต่ไม่มีใครกล้าเถียง ฉันหายใจติดขัด ราวกับมีมือมาบีบคอ สิ่งที่เธอพูดช่างเกินกว่าจะเข้าใจได้ ไม่จริงฉันหลุดปากออกมา นี่มันก็แค่อาหารธรรมดาฉันทำให้ลูกกินทุกวัน ครูใหญ่หันมามองฉัน สายตาคมกริบราวกับจะเจาะลึกเข้าไปในความทรงจำ ริมฝีปากเขาขยับช้าๆแต่คุณแน่ใจหรือไม่ว่าวัตถุดิบที่คุณใช้เป็นของธรรมดาจริงๆคำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่า ฝ่าเท้าของฉันเย็นเฉียบ ความทรงจำเรื่องการทำอาหารในเช้าวันนั้นผุดขึ้นมา ขณะฉันหั่นมะเขือเปราะ กลิ่นแปลกๆแทรกขึ้นมาในอากาศชั่วขณะ กลิ่นที่ไม่เหมือนผักหรือเครื่องเทศทั่วไป ฉันนึกได้ว่า ตอนเทแกงลงในปิ่นโต น้ำแกงมีสีเข้มผิดปกติราวกับเคลือบเงาดำเล็กน้อย แต่ตอนนั้นฉันคิดว่าเป็นเพราะแสงในครัว เสียงหัวใจฉันดังขึ้นเรื่อยๆ ภาพความจริงเริ่มปะติดปะต่อ ความรู้สึกบางอย่างที่พยายามหลีกเลี่ยงกำลังไล่ตามเข้ามาใกล้ เด็กหญิงลูกสาวฉันวิ่งออกมาจากห้องเรียน เธอเห็นปิ่นโตแล้วตาเป็นประกาย แม่เอามาแล้ว เธอร้องด้วยรอยยิ้ม ทุกคนรอบตัวหันไปทางเธอ ความเงียบแผ่ปกคลุมเหมือนผืนผ้าหนา รอยยิ้มของเธอกลับทำให้ฉันหนาวสะท้านยิ่งกว่าเดิม ครูใหญ่ยกมือขึ้น หยุดก่อน เขาสั่งเสียงต่ำ นักเรียนทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจ ลูกสาวฉันชะงัก เธอมองหน้าฉันด้วยสายตาสับสน แม่ทำไมทุกคนมองเราแบบนั้น คำถามนั้นเหมือนกรีดลึกเข้ามาในใจ ฉันเองก็ไม่รู้คำตอบ ฉันเพียงรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งในปิ่นโตนี้ที่ไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป ฉันก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว แต่หัวใจกลับหนักอึ้ง สายตาของทุกคนยังจับจ้องอยู่ที่ปิ่นโตราวกับมันมีชีวิต ลูกสาวยืนอยู่ข้างฉัน เธอเอื้อมมือเล็กๆจะเปิดฝากล่องด้วยความตื่นเต้น ฉันรีบคว้ามือเธอไว้แน่นจนเธอสะดุ้ง อย่าแตะ ฉันพูดเสียงสั่น เด็กหญิงขมวดคิ้วสายตาเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ ริมฝีปากเธอสั่นเล็กน้อยราวกับกำลังจะร้องไห้ ครูหญิงสูงวัยก้าวเข้ามาอีกก้าว เธอใช้สองมือพนมช้าๆ ริมฝีปากขยับราวกับท่องบทสวดบางอย่าง เสียงนั้นเบาแต่หนักแน่น ก้องสะท้อนในหูเหมือนอยู่ในโบสถ์ร้าง อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างกระทันหัน ฉันเริ่มหายใจติดขัด ฝ่ามือเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่ลงในน้ำแข็ง ทุกคนในห้องยืนนิ่งฟังเสียงสวดนั้นราวกับสะกดจิต ทันใดนั้น ปิ่นโตสั่นเล็กน้อย ฝาเหล็กกระทบกันดัง กริ๊ง เด็กหลายคนกรีดร้องและวิ่งถอยหลัง ฉันตัวแข็ง เลือดในกายเหมือนหยุดไหล สายตาจับจ้องไปที่ปิ่นโตโดยไม่อาจละไปได้ ฝาเปิดออกเองช้าๆ ไอน้ำสีขุ่นพุ่งขึ้นมา กลิ่นแกงที่เคยหอมกลับเปลี่ยนเป็นกลิ่นคาวฉุนจนแสบจมูก ครูใหญ่ถอยหลังไปหนึ่งก้าว สีหน้าของเขาซีดเผือดแต่ยังพยายามคุมสติ สายตาเขาไม่ละไปจากหม้ออาหารแม้แต่วินาทีเดียว ฉันเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในแกง ไม่ใช่ไก่ไม่ใช่มะเขือไม่ใช่เครื่องเทศ แต่เป็นรูปร่างเล็กๆที่คล้ายมือของเด็กทารก เสียงฮือฮาเปลี่ยนเป็นเสียงหวีดร้อง นักเรียนบางคนวิ่งหนีออกจากห้องโถง ครูหลายคนเอามือปิดปากร่างกายสั่นไม่หยุด ฉันยืนช็อก สมองปฏิเสธภาพตรงหน้า น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว ลูกสาวฉันยังคงยืนอยู่ เธอไม่กรีดร้องไม่ถอยหนี กลับจ้องหม้อแกงนั้นนิ่งๆ แววตาเธอเปลี่ยนไป มันวาวโรดราวกับไม่ใช่เด็กคนเดิม ริมฝีปากเล็กๆยกยิ้มช้าๆ แม่ เธอเอ่ยเสียงเบา เสียงนั้นเย็นเยียบแปลกแยกจากเสียงลูกสาวที่ฉันเคยรู้จัก ในที่สุดพวกเขาก็ได้กลิ่นเหมือนกันแล้ว ขาของฉันอ่อนแรง แทบจะทรุดลงกับพื้น เสียงหัวใจดังรัวเหมือนกลองศึกในอก ทุกคู่ตาในห้องจับจ้องมาที่ลูกสาวฉัน แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด บรรยากาศเหมือนถูกกดทับด้วยมือที่มองไม่เห็น ฉันพยายามคว้าแขนเธอ แต่ผิวของเธอกลับเย็นเฉียบ เย็นราวกับจับก้อนน้ำแข็งที่กำลังละลาย เธอยืนยิ้ม ริมฝีปากค่อยๆขยับเป็นถ้อยคำ แม่ยังจำได้ไหมวันที่ทำอาหารนี้ครั้งแรก ความทรงจำผุดขึ้นมาโดยไม่ทันตั้งตัว เช้าวันนั้นฉันได้ยินเสียงแปลกในครัว เหมือนเสียงลมหายใจเบาๆอยู่ใกล้หู ฉันหันไปแต่ไม่เห็นใคร เพียงเงาสะท้อนบนฝาหม้อ ที่ดูคล้ายใบหน้าของเด็กเล็กแวบหนึ่ง ร่างกายฉันสั่น ภาพความจริงกับภาพลวงปนเปกันในหัว ยิ่งพยายามปฏิเสธมันก็ยิ่งชัดเจน ลูกสาวจ้องลึกเข้ามาในดวงตาฉัน เสียงเธอนุ่มแต่ทิ่มแทงเหมือนมีด แม่ไม่เคยสงสัยเลยหรือว่าทำไมรสชาติถึงไม่เหมือนใคร ฉันอ้าปากแต่ไร้เสียง น้ำตาเริ่มไหล ในห้องโถงตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้พวกเราแม้แต่ก้าวเดียว ครูหญิงสูงวัยค่อยๆถอยหลัง ปากเธอสวดไม่หยุด เสียงสวดนั้นแปรเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้น ลูกสาวยกช้อนขึ้น คนนั้นช้อนที่ครูใหญ่ถืออยู่กลับมาอยู่ในมือเธอโดยไม่มีใครทันเห็น เธอตักแกงขึ้นมาเต็มช้อน ไอน้ำสีหม่นยังลอยวน และสิ่งที่อยู่บนช้อนก็ยังคงเป็นรูปมือเล็กๆนั้น นิ้วงอพับราวกับกำลังเกาะแน่นอยู่กับโลหะ เธอหันมามองฉัน แววตาไร้เดียงสาหายไปหมดสิ้น เหลือเพียงประกายมืดลึกที่ไม่ควรอยู่ในเด็กตัวเล็กๆแม่ต้องกินก่อนทุกคน เธอกล่าวด้วยรอยยิ้มกว้าง ห้องทั้งห้องเงียบงันเหลือเพียงเสียงแกงเดือดปุดๆในปิ่นโต หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ช้อนนั้นอยู่ตรงหน้าฉันห่างเพียงไม่กี่เซนติเมตร กลิ่นคาวแสบจมูกลอยพุ่งขึ้นแรงกว่าเดิม ปนกับกลิ่นเครื่องแกงที่ฉันเคยภูมิใจ ตอนนี้กลับเหมือนกลิ่นเน่าเปื่อยของบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปรุง มือเล็กๆของลูกสาวสั่นเล็กน้อย แต่รอยยิ้มของเธอกลับนิ่งแน่ว เธอกระซิบเบาๆจนฉันได้ยินเพียงคนเดียว แม่มันไม่ใช่ครั้งแรก เสียงนั้นเย็นเยียบก้องสะท้อนอยู่ในหู แม่เคยกินมันมาแล้วแต่แม่ไม่เคยจำได้ เลือดในกายฉันเย็นวาบ ความทรงจำบางอย่างที่ถูกกลบฝังค่อยๆโผล่ขึ้นมา ฉันเห็นภาพชามแกงบนโต๊ะเมื่อหลายเดือนก่อน ฉันเห็นตัวเองตักแกงเข้าปาก รสชาติเข้มข้นหอมมัน แต่ในภาพนั้นฉันเห็นเงาเล็กๆของมือใต้น้ำแกงก่อนที่ฉันจะตัก ร่างกายฉันสั่นสะท้าน ฉันอยากอาเจียนแต่คอเหมือนถูกปิดกั้น น้ำตาไหลพรากโดยไม่อาจหยุด ครูใหญ่ตะโกนลั่น พอแล้วหยุดเธอไว้ แต่ไม่มีใครขยับเข้าใกล้แม้แต่คนเดียว ลูกสาวหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นก้องสะท้อนรอบห้อง ไม่ใช่เสียงหัวเราะของเด็กแต่มันหนาลึกและเต็มไปด้วยความเย็นเยือก เธอยกช้อนขึ้นสูง ไอน้ำสีเทาแผ่กระจายออกจากช้อนราวกับควันพิษ ไฟในห้องโถงกระพริบวูบวาบราวกับกำลังจะดับ ทุกสายตาจ้องฉัน แรงกดดันมหาศาลบีบหัวใจจนเจ็บแปลบ ฉันรับรู้ได้เพียงอย่างเดียว ถ้าฉันไม่กินบางสิ่งเลวร้ายกว่าจะเกิดขึ้นทันที ช้อนค้างอยู่ตรงหน้า ของเหลวสีขุ่นข้นไหลหยดลงสู่พื้น เสียงแหมะแหมะดังก้องชัดเจนท่ามกลางความเงียบ ฉันหอบหายใจแรง ลมหายใจร้อนเผาชนกับไอน้ำเย็นเยือกที่พวยพุ่งจากแกง หัวใจเต้นกระหน่ำเหมือนจะทะลุออกจากอก ลูกสาวยังยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ควรอยู่บนใบหน้าใสซื่อของเธอ ริมฝีปากเล็กๆขยับอีกครั้ง กินสิแม่ น้ำเสียงของเธอนุ่มนวลแต่แฝงคำสั่งที่ไม่อาจปฏิเสธ ถ้าแม่ไม่กินพวกเขาจะกินแทน ฉันหันขวับ นักเรียนหลายสิบคู่ตายืนอยู่รอบห้อง แต่ละคนจ้องปิ่นโตด้วยสายตาเหม่อลอยเหมือนถูกดึงดูดด้วยพลังบางอย่าง บางคนเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ ก้องก้อง ช้าแต่หนักหน่วงเหมือนกลองพิธีกรรมโบราณ ครูหญิงสูงวัยพนมมือแน่น เสียงสวดของเธอดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้สั่นพร่า ดวงตาแดงก่ำน้ำตาเอ่อคลอ ลูกสาวหันไปมองเธอ ทันใดนั้นเสียงสวดก็ขาดหาย ร่างของครูหญิงทรุดฮวบลงกับพื้นเหมือนถูกแรงมองที่มองไม่เห็นบีบคอ เสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบห้อง เด็กบางคนร้องไห้โฮ ครูอีกหลายคนรีบวิ่งไปที่ประตูแต่ประตูกลับปิดสนิทราวกับถูกล็อกจากข้างนอก ฉันยืนสั่น ความหนาวไหลผ่านสันหลัง ในหัวมีเพียงความคิดเดียวหากไม่กินชีวิตของทุกคนในที่นี้อาจต้องแลก ลูกสาวยื่นช้อนมาใกล้กว่าเดิม ไอน้ำขุ่นคลุ้งคล้ายมือเล็กๆกำลังไขว่คว้าอากาศ ปลายช้อนแตะริมฝีปากฉันเบาๆร่างกายฉันแข็งค้าง ในใจตะโกนปฏิเสธ แต่ริมฝีปากค่อยๆแย้มออกเองโดยไม่อาจควบคุม ช้อนแตะริมฝีปากฉันช้าๆรสชาติแรกที่สัมผัสปากไม่ใช่อาหารที่คุ้นเคย มันเข้มข้นหวานอมขมและขมเฝื่อนในเวลาเดียวกัน ความรู้สึกแปลกประหลาดไหลลวนทั่วร่าง เหมือนมีพลังบางอย่างซึมเข้ากระแสเลือด หัวใจเต้นแรงขึ้นจนแทบระเบิด สมองเหมือนลุกเป็นไฟ รอบตัวเงียบงัน นักเรียนครูและลูกสาวยังคงจ้องฉัน แต่ความรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน ราวกับทุกสิ่งในโลกนี้รวมอยู่ในช้อนเพียงหนึ่ง ลูกสาวยิ้มกว้าง ดวงตาเธอเป็นประกายมืดลึก แม่ตอนนี้แม่เข้าใจแล้วใช่ไหม น้ำเสียงเย็นเยียบแต่เต็มไปด้วยความสุขแปลกประหลาด ฉันกลืนน้ำลาย กลืนไปช้าๆ รสชาติแปลกประหลาดกระจายทั่วปาก และทันใดนั้นความทรงจำทั้งหมดก็พุ่งเข้ามา ฉันเห็นภาพหมู่บ้านเก่าที่เคยเล่าขาน ผู้คนหายไปทีละคน มือเล็กๆปรากฏในหม้อ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะคงอยู่เพียงไม่กี่ชั่วอึดใจ เหมือนวิญญาณเหล่านั้นถูกกักขังอยู่ในอาหาร ครูใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้ แต่สายตาเขาไม่กวาดมาที่ฉัน เขาจ้องไปที่ลูกสาว ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและเกรงใจ นักเรียนบางคนเริ่มสั่น พวกเขาหันมามองปิ่นโตด้วยความระทึก แต่ไม่มีใครกล้าแตะ ราวกับรู้อยู่ลึกๆว่าหากทำอะไรผิดพลังบางอย่างจะตามมา ฉันกลืนน้ำลายอีกครั้ง และในวินาทีนั้น เหมือนมีบางสิ่งในตัวฉันเปลี่ยนไป ร่างกายอบอุ่นขึ้น แต่จิตใจกลับเงียบสงัด เหมือนถูกผูกพันกับลูกสาวและปิ่นโตนั้นตลอดไป ลูกสาวหัวเราะเบาๆอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเด็ก แต่เป็นเสียงลึกที่ก้องอยู่ในหัวใจฉัน แม่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ฉันรู้แล้ว นี่ไม่ใช่อาหารธรรมดา นี่คือสิ่งที่มีชีวิต และฉันเพิ่งถูกเรียกเข้าสู่โลกของมันโดยไม่อาจหวนกลับ ฉันยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก ลูกสาวยังคงยิ้มอยู่ตรงหน้า แต่รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่รอยยิ้มของเด็กตัวเล็กๆแต่เป็นรอยยิ้มของสิ่งที่ลึกลับและเกินกว่าจะเข้าใจ รอบตัวฉันเงียบสนิท แม้เสียงลมหายใจของนักเรียนยังเหมือนถูกดูดหายไป เพียงช้อนแกงในมือฉันที่เป็นศูนย์กลางของทุกสายตา ไอน้ำจากแกงหมุนวนรอบตัวฉัน ราวกับโลกนี้กำลังถูกบิดเบี้ยว ฉันรู้สึกมือของตัวเองร้อนขึ้น เหมือนถูกไฟบางอย่างซึมเข้ากระดูก หัวใจและสมองตีกันแรง แต่ความคิดเดียวที่ชัดเจนคือฉันต้องกินให้หมด ลูกสาวก้าวเข้ามาใกล้ เธอวางมือเล็กๆของเธอบนไหล่ฉัน สัมผัสนั้นเย็นเยียบแทรกความรู้สึกหวาดกลัวเข้ากับความอบอุ่น แม่ทุกอย่างจะเข้าใจเอง เสียงนั้นยังเย็นเยียบแต่ฉันไม่อาจถอย ฉันยกช้อนขึ้นช้าๆ แกงขุ่นข้นกระเพื่อมในช้อน และทันใดนั้น ร่างกายฉันเหมือนถูกดึงลงสู่โลกที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ทุกความทรงจำที่ผ่านมาในชีวิตฉันแผ่ซ้อนเข้ามา กลิ่นอาหารความทรงจำเกี่ยวกับลูกสาวทุกสิ่งรวมกันกลายเป็นพลังที่จับใจ เมื่อช้อนถึงปาก ความรู้สึกแปลกประหลาดระเบิดขึ้นในหัว เหมือนความทรงจำทั้งหมดของคนที่เคยกินอาหารนี้มาก่อนพุ่งเข้ามาในสมองฉัน เสียงกรีดร้องเงาสะท้อนมือเล็กๆ ทุกอย่างชัดเจนจนแทบเจ็บปวด ฉันสะดุ้ง และหันไปมองลูกสาว ดวงตาของเธอเจิดจ้าเปล่งประกายเหมือนแสงจากโลกอีกมิติ รอยยิ้มของเธอไม่ลดลงแม้เพียงน้อย เธอกระซิบเสียงเบา แม่ตอนนี้เราเป็นหนึ่งเดียวแล้ว ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเบลอ สีสันเสียงกลิ่น ทุกสิ่งรวมกันเหมือนหมุนวนเป็นวงกลมไม่สิ้นสุด ฉันรู้สึกได้ว่าฉันไม่สามารถกลับไปเป็นฉันคนเดิมได้อีกแล้ว ครูใหญ่และครูคนอื่นๆก้มหน้าลง พวกเขาไม่กล้าสบตาฉันหรือเธอ นักเรียนบางคนเริ่มถอยหลัง แต่ไม่มีใครหนีจากพลังลึกลับที่ปกคลุมห้อง ฉันกลืนน้ำลายอีกครั้ง ช้อนในมือว่างเปล่า แต่รสชาติของแกงยังติดอยู่ในปากและในหัวใจ ฉันรู้แล้ว ฉันและลูกสาวถูกผูกพันกับสิ่งนี้ไปตลอดชีวิต และจากตรงนั้นโลกก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป ความเงียบปกคลุมห้องเรียน แต่ไม่ใช่ความเงียบธรรมดา มันหนักหน่วงจับจิตใจเหมือนมือที่มองไม่เห็นกดลงบนนอกฉัน ลูกสาวยืนตรงหน้า ดวงตาเธอส่องประกายเย็นเยียบ รอยยิ้มยังคงอยู่ แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความลึกลับและอำนาจบางอย่าง ฉันพยายามพูด แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ เหมือนมีแรงบางอย่างปิดกั้นคำพูด ทุกสิ่งที่ฉันอยากจะถาม หายไปในความมืดมิดของความจริงที่ฉันยังไม่เข้าใจ ครูใหญ่เดินเข้ามาใกล้ แต่ไม่ใช่การขัดขวาง กลับเหมือนการเคลื่อนไหวแบบยอมรับ เขาก้มหน้ามองปิ่นโต และพนมมือช้าๆราวกับกำลังกราบไหว้บางสิ่ง นักเรียนหลายคนเริ่มก้าวถอยหลัง แต่ลูกสาวฉันยังยืนอยู่ เธอเอื้อมมือไปแตะปิ่นโตเบาๆเหมือนเรียกสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้นออกมา ฉันรู้สึกถึงแรงดึง เหมือนมีสายใยบางอย่างรัดฉันไว้กับปิ่นโต ร่างกายฉันร้อนเผา แต่หัวใจเย็นชาและตึงเครียด และทันใดนั้น ช้อนแกงในมือของฉันเริ่มสั่น แกงขุ่นข้นเดือดขึ้นราวกับมีชีวิต น้ำสีหม่นๆพุ่งขึ้นเป็นเกลียว เหมือนมีมือเล็กๆลอยอยู่ในไอน้ำ ลูกสาวยิ้ม แม่ถึงเวลาแล้ว เสียงเธอไม่ใช่เสียงเด็ก แต่เป็นเสียงลึกก้องกังวานที่แทรกเข้าไปในหัวใจฉัน ร่างกายฉันเคลื่อนตามช้อน ไม่ใช่เพราะฉันอยากเคลื่อน แต่เพราะบางสิ่งบังคับให้เคลื่อน ทุกสิ่งรอบตัวเบลอ นักเรียนครูและผนังห้องเหมือนละลาย ฉันกลืนช้อนลงปากอีกครั้ง และทันใดนั้น ทุกอย่างในอดีตปัจจุบันและอนาคตพุ่งเข้ามาในหัว เสียงกรีดร้องวิญญาณมือเล็กๆทุกสิ่งผสมผสานกันจนฉันแทบจะระเบิด ฉันสบตาลูกสาว และเข้าใจในที่สุด เราถูกผูกพันกับปิ่นโตนี้ กับสิ่งที่อยู่ในแกง และกับโลกที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป จากนั้น โลกของฉันก็เปลี่ยนไป ฉันไม่ใช่แม่เพียงคนเดียวอีกต่อไป เราสองคนกลายเป็นสิ่งเดียวกับพลังลึกลับที่อยู่ในปิ่นโตนั้น ร่างกายฉันเหมือนหลอมรวมกับลูกสาว สายใยลึกลับจากปิ่นโตเชื่อมเราสองคนเข้าด้วยกัน ความรู้สึกเก่าๆทั้งหมดถูกลบออก เหลือเพียงพลังบางอย่างที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเรา รอบตัวเบลอเหมือนหมอกหนา เสียงกรีดร้องเสียงสวดและเสียงหัวเราะของนักเรียนผสมปนกัน แต่ฉันไม่กลัวอีกต่อไป เพราะรู้แล้วเราสองคนกลายเป็นสิ่งเดียวกับสิ่งที่อยู่ในแกง ลูกสาวหันมามองฉัน แววตาเธอเจิดจ้าแต่แฝงความสงบ แม่เราจะปกป้องสิ่งนี้ด้วยกัน เสียงนั้นหนักแน่นแต่แฝงความอ่อนโยน ครูใหญ่และครูคนอื่นๆถอยออกไป พวกเขาไม่กล้าแตะต้อง เหมือนรู้ว่าเราไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอีกต่อไป นักเรียนบางคนเริ่มถอยหนี แต่ก็หยุดนิ่งด้วยความหวาดหวั่น ฉันยกมือขึ้นสัมผัสปิ่นโต ไอน้ำหม่นพุ่งขึ้นอีกครั้ง รสชาติและกลิ่นของแกงกลับมาในหัวใจ มันไม่ใช่อาหารธรรมดาอีกแล้ว แต่มันคือพลังชีวิตและความทรงจำของสิ่งที่เคยอยู่ในโลกนี้ ลูกสาวจับมือฉัน สายตาเธอจ้องลึกเข้าไปในดวงตาฉัน แม่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป คำพูดนั้นไม่ใช่คำขู่แต่เป็นพันธสัญญา พันธสัญญาที่ผูกเรากับสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติ ฉันยืนสงบ ยอมรับความจริงที่ไม่อาจเปลี่ยน เราสองคนถูกผูกไว้กับปิ่นโต กับแกงที่ไม่ธรรมดา และกับโลกที่ซ่อนความลับที่มนุษย์ไม่ควรรู้ โลกภายนอกยังคงหมุนไป แต่ฉันรู้แล้วว่าในมุมเล็กๆของโรงเรียนนานาชาติ เรากำลังเฝ้าสิ่งลึกลับ และไม่มีใครอีกแล้วที่จะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น นอกจากเราและสิ่งที่อยู่ในแกงนั้น ฉันมองลูกสาว รอยยิ้มของเธอเปล่งประกายในแสงอ่อน และในที่สุด ฉันก็สงบใจได้ เพราะรู้ว่าเราสองคนได้กลายเป็นสิ่งเดียวกับพลังลึกลับนั้น และมันจะคุ้มครองเราตลอดไป ฉันค่อยๆถอนหายใจ สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง เสียงหัวเราะของเด็กนักเรียนกลับคืนมา แต่คราวนี้เหมือนอยู่ไกลๆ ราวกับโลกภายนอกไม่ได้สัมผัสพลังที่เราเพิ่งพบ ลูกสาวจับมือฉันแน่น สายตาเธอยังคงเจิดจ้าแต่เต็มไปด้วยความสงบ เราไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเข้าใจแล้วว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่อยู่ในแกง ฉันปิดฝาปิ่นโตอย่างระมัดระวัง รู้สึกถึงพลังบางอย่างสงบลง แกงและความทรงจำของมันยังคงอยู่ แต่เราก็พร้อมที่จะดำเนินชีวิตต่อไป ไม่ว่าจะเจอสิ่งลึกลับใด ครูใหญ่พยักหน้าช้าๆ ราวกับยอมรับความจริงที่เกินคำบรรยาย นักเรียนเริ่มกลับเข้าห้องเรียน เสียงหัวเราะและเสียงกริ่งโรงเรียนกลับมาเป็นปกติ ฉันหันไปมองลูกสาว รอยยิ้มของเธออบอุ่นและมีความมั่นใจ แม่เราจะอยู่ด้วยกันเสมอ ฉันพยักหน้า และรู้สึกสงบในใจเป็นครั้งแรก โลกภายนอกอาจไม่เข้าใจ แต่เรารู้แล้ว ว่าพลังบางอย่างไม่จำเป็นต้องเห็น เพียงแค่รู้สึกและเชื่อใจ และในที่สุด เราสองคนแม่และลูก ก้าวออกจากความกลัว พร้อมเผชิญชีวิตต่อไป ด้วยความเชื่อมโยงลึกลับและความรักที่ไม่สิ้นสุด เรายิ้มให้กัน และเสียงหัวใจของเราก็เต้นพร้อมกัน สงบเย็นและมั่นคง เหมือนรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะเผชิญมันด้วยกันตลอดไป เรื่องราวจบลงที่ความสงบ แต่พลังของแกงและความลึกลับยังคงอยู่ เป็นส่วนหนึ่งของเราตลอดกาล